แกงส้มกุ้งผักรวมทำง่ายๆคนทำอาหารไม่เป็นก็ทำตามได้ครับ วันนี้ผมจะทำแกงส้มผักรวมใส่กุ้งนะครับอันดับแรกสิ่งที่คุณต้องมีคือน้ำแกงส้มตาเชฟบุ๊คครับผมเปิดขวดออกมานะครับแล้วก็เทลงใส่หม้อได้เลยครับ ต่อมาเรารอให้น้ำเดือดแค่นั้นง่ายๆเลยวันนี้ผักที่ผมหามาได้ก็จะมีผักกาดขาวกับถั่วฝักยาวแล้วก็เป็นกุ้งครับวันนี้ได้เป็นกุ้งแบบแช่แข็งมาง่ายๆน้ำแกงส้มเดือดแล้วครับเคล็ดลับคือให้ใส่ผักลงไปก่อนนะครับ
น่ารับประทานครับใส่ผักลงไปเลย
ผักเริ่มสุกแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ใส่กุ้งลงไปได้เลยครับเดี๋ยวรอให้กุ้งสุกก็ตักใส่ชามได้แล้วครับ พอกุ้งสุกแล้วปิดไฟเลยครับเสร็จแล้วครับผมน้ำแกงส้มเชฟบุ๊คไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับครบรสชาติแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับแกงส้มกุ้งผักรวมครับผมแล้วใครที่สนใจน้ำแกงส้มเชฟบุ๊คก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผม